โรงเรียนกุฉินารายณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ 13 ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บนเนื้อที่กว่า 49 ไร่ ท่ามกลางชุมชนกุฉินารายณ์ที่มีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และการคมนาคมสัญจรที่สะดวกสบาย โดยปัจจุบันโรงเรียนกุฉินารายณ์บริหารการศึกษาโดยผู้อำนวยการอานนท์ นนทวัน นายไกลวรแสงชมพู เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายยศรวีวุฒิสาร เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผน นายวีรยุทธ์จันสด เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และนายจามิกร ณ กาฬสินธุ์ เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนกุฉินารายณ์จัดการศึกษาด้วยปรัชญาการศึกษาคือการพัฒนาคน โดยมีคติพจน์ ประพฤติชอบ ความรู้ยอด วินัยเยี่ยม และมีคติธรรมประจำใจของลูกเหลืองแดง คือปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก โดยมีคำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม และมีอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย กีฬาเด่น เน้นวินัยใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียนกุฉินารายณ์คือการเป็นคนดี โรงเรียนกุฉินารายณ์คือโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาประจำอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้รับการคัดเลือกให้พัฒนาเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งในปัจจุบันมีครูบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 105 คน และพนักงานแม่บ้านอีก 8 คนที่ช่วยกันดูแลนักเรียนกว่า 1,950 คน ปัจจุบันโรงเรียนกุฉินารายณ์ได้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรที่มีความหลากหลาย เพื่อรองรับความต้องการของผู้เรียนและชุมชนที่ต้องการความเป็นเลิศในระดับสากล มีสถานที่รองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นทุกปี ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน และห้องปฏิบัติการสื่อการเรียนการสอนที่พร้อมทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรและครูผู้สอนที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายตามสาขาวิชาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีการปรับโครงสร้างหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน ได้แก่ หลักสูตรห้องเรียนส่งเสริมความสามารถทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หลักสูตรห้องเรียนส่งเสริมความสามารถทางด้านภาษา หลักสูตรห้องเรียนส่งเสริมความสามารถทางด้านกีฬา หลักสูตรห้องเรียนปกติ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และหลักสูตรห้องเรียนปกติไม่เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือแผนการเรียนรู้ศิลป์การงาน นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงหลักสูตร CLC ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ กับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในสาขาพืชศาสตร์ เพื่อรองรับอาชีพและพัฒนาฐานเศรษฐกิจของท้องถิ่นอีกด้วย นอกจากโรงเรียนกุฉินารายณ์จะเป็นศูนย์กลางการจัดการเรียนการสอน วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศของกลุ่มโรงเรียนในเครือข่ายอำเภอกุฉินารายณ์แล้ว ยังเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬาของจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้วยมีโครงสร้างพื้นฐานด้านกีฬาที่ครบถ้วน ทั้งสนามกีฬา กรีฑา และผู้ฝึกสอนในกีฬาหลายประเภท และได้รับรางวัลระดับชาติของจังหวัดกาฬสินธุ์ในทุกปี นอกจากนี้ยังมีโครงการกิจกรรมที่โดดเด่นหลายด้าน ทั้งศิลปวัฒนธรรม โครงการคุณธรรม โครงการจิตไหว้กายยิ้ม โครงการคนดีศรีกุฉินารายณ์เป็นต้น โรงเรียนกุฉินารายณ์ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอานนท์ นนทวัน จะสร้างมิติใหม่แห่งการพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนแห่งความสุข ห้องเรียนที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความหวังของผู้เรียน สร้างโอกาสและสนับสนุนการแสดงออกในทางสร้างสรรค์ รับฟังเสียงสะท้อนของผู้เรียน ผู้ปกครอง และครู ในการปรับปรุงระบบบริหารการศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม และจัดการเรียนการสอน ภายใต้คุณภาพของการศึกษาแห่งชาติ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความสุขในการเรียนรู้ และจบหลักสูตรได้อย่างภาคภูมิใจ
โรงเรียนกุฉินารายณ์เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพใกล้บ้าน ยินดีให้บริการทางการเรียนรู้กับทุกท่านครับ
ที่นี่คือโรงเรียนกุฉินารายณ์โรงเรียนที่มีกิจกรรมมากมาย มีความหลากหลาย มีความเท่าเทียม ความก้าวหน้า มีเทคโนโลยีใหม่ๆ พร้อมให้กับเด็กรุ่นใหม่เข้ามาศึกษา มีอัตลักษณ์ที่ว่าว่ายสวย กีฬาเด่น เน้นวินัยใฝ่เรียนรู้
โห แล้วมีที่เรียนแบบไหนอีกเหรอครับเนี่ย
อยากรู้เหรอ ไปดูกัน
Let's go!
พี่ครับ ห้องนี้คือห้องอะไรเหรอครับ
ห้องนี้คือห้อง EC หรือ Excellent Classroom
แล้วมันเรียนเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
ห้องนี้จะเน้นวิทย์คณิตมากกว่าห้องอื่นๆทั่วไป อยากรู้ไหมว่ามีอะไรอีกบ้าง
อยากรู้ครับ
เดี๋ยวพี่พาไปดู
Excellent Classroom จะเน้นให้นักเรียนได้เรียนภายในห้องเรียนให้ครบจบ ไม่ต้องคอยปวดหัวหลังเลิกเรียน ยังมีการสอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอีกมากมาย
ขอกระซิบว่าห้องเรามีวิชาแลบด้วยนะปะปะเดี๋ยวพาไปดู
และห้องเรียนพิเศษ EC ยังมีแลบเคมี ชีวะ ฟิสิกส์ ทั้งนี้ห้องเรียนพิเศษ EC ของเราได้มีกิจกรรมหรือโครงการให้ไปค่ายภายนอกโรงเรียน และยังได้ทำแลบตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อที่จะได้หาความรู้ที่หลากหลาย และสร้างแรงบันดาลใจอีกด้วยค่ะ
โหพี่แล้วมีห้องอื่นอีกไหมครับ
มีสิ เอ้า
เฮ้ยพี่พี่ไปก่อนพี่
Hello 你好
こんにちは
สวัสดี
ครับ
พวกเราห้องเรียนพิเศษ FC หรือ
Foreign Language Classroom ครับ
โห แล้วพวกพี่เรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเหรอครับ
สำหรับห้องเรียนพิเศษ FC หรือ Foreign Language Classroom เป็นห้องเรียนที่เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ โดยมีหลักสูตรอยู่ 3 หลักสูตร นั่นคือ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ส่วนหลักสูตรแต่ละภาษาทางห้องเรียนของเราได้ให้นักเรียนกล้าพูด กล้าแสดงออก และยังมีกิจกรรมมากมายที่นักเรียนสามารถเข้าร่วม และเรียนรู้โดยมีเจ้าของภาษาให้ความรู้ครับ
โหพี่นักกีฬาเยอะจังเลย แล้วที่ว่ากีฬาเด่นนะเป็นไงเหรอ
อยากรู้เหรอ ถามพี่คนนู้นดูสิ
พี่ครับ ที่ว่ากีฬาเด่นเป็นไงเหรอครับ
อ๋อ โรงเรียนของเรานะครับ มีห้องเรียนพิเศษ SC หรือ Sport Classroom ซึ่งเป็นห้องเรียนกีฬานะครับ โรงเรียนของเราส่งเสริมและสนับสนุนกีฬาหลากหลายประเภท ไปดูกันเลย
โหพี่ มีห้องเรียนให้เลือกเยอะแบบนี้แล้วมีกิจกรรมแบบไหนให้เลือกอีกบ้างครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ โรงเรียนกุฉินารายณ์ของเรา มีห้องเรียนให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้เลือกมากมาย ตามความถนัดของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลย ไป
ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากไม่มี
ดร.อานนท์ นนทวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนกุฉินารายณ์ นายไกรวร แสงชมพู รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายยรวี วุฒิสาร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผน นายวิรยุทธ์ จันทร์สด รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายจามิกร ณ กาฬสินธุ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ